เอ้ยโยสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้อยู่กับ Minecraft
เลิกเล่นมุกไอ้วันพีททูพีทเถอะ
วันพีช
กำลังจะเล่นเลย
กูพูดตัดไว้เลย
กำลังจะเล่นเลยเว้ย
วันนี้ครับผมเรานะฮะจะ อ่ามากินผลไม้ปีศาจใหม่ของป้องเฮ้ยป้องกินใหม่ไม่ต้องกินของของป้อง
อ่า
เออ
ป้องกินใหม่คนเดียว
เออ
ครับ
ก็
ต้องกินเลย
ป้องจะกินผลผลไม้อะไรครับผม
มันมีชื่อว่าเอ่อโทริโทริโนมิครับผม
โทริโทริโนมิเป็นผลไม้
อ่า ก็คือผลไม้ของฟีนิกซ์
อ่า
ฮะ
อืม
ไหน
แล้วแล้วถ้าผมกินผมจะกลายเป็นผมต้องอยู่ในแฮร์รี่พอตเตอร์แน่
ลอง ฮะ
นั่นคนละฟีนิกซ์
เออคนละฟีนิกซ์
ฟี
ๆอ้าวเหรอ
เดี๋ยวใจเย็น
ฟีนิกซ์อะที่มันเป็นอะไรเนี่ยแฮร์รี่พอตเตอร์อะ
อ่ะมึงก็เล่นอันเดียวกันนะ
อ๋อ
เออ พี่จะเล่นซ้ำทำไมเนี่ย
งั้นผมกินผมกินโชว์เลย
อ่ะ
ทุกคน
กินปรับ
หนึ่งสองสามอึ๊บ
ปรับ
เฮ้ย
ไป
เฮ้ย
เฮ้ย
แล้วไปแล้วไป
เฮ้ย
เฮ้ย
แล้วเย็ดเค
อะไรกันเนี่ยเออ
เอ้ย
ไอรอนแมนไหมเนี่ย
นี่ใคร นี่ใครครับ
โอ้โห
กูนี่ใคร
<laughs>
ป้องเองครับ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเหมือนฟีนิกซ์เหรอทำไมปากปากเหมือนปากเป็ดจังวะ
ปาก
เออ
เออ
ปากปากได้กินไอติมอยู่ไงคาบอยู่
อ๋อ
เออ
เฮ้ยกลับแล้วไปไม่เหรอแล้วผลไม้อ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยโคตรเท่
เฮ้ย เออ
ผลไม้ก็ยังอยู่
เฮ้ย
เป็นดาวอ๋อเป็น skill
อ๋อ
อ๋อ
เฮ้ยโคตรเท่
เท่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 มาเราไปปล้นเรือกันดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ลูกได้มันก็น่าจะ
รอก่อนไหม บินได้ป่ะบินได้ป่ะลองบินได้
เออจะมืดแล้วนะพี่
เฮ้ย
เย็ดบินได้เหมือนนี้เลยอะ
นึกว่า อือหือ
เฮ้ย
นิฟแต่แต่นิฟแต่นิฟไว
ผมก็บินได้ตัวผมอ่ะ
นับ
กว่า
นี่บินบินบิน
เนี่ย
เออแต่ป้องบินที่สูงกว่า
เออ
นี่ผมบินได้นี่นี่ดู
นิฟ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 
แล้วจะ เรา
เดี๋ยวเดี๋ยว
นิฟ
จะหลุด
ก็หลุด
นิฟ
เดี๋ยวก็หลุด
โอเคป่ะนอนก่อนครับผมรอมืดอีกสักนิดหนึ่ง
เดี๋ยว
โอเคครับ
แล้วนี่มันปล้นเรืออะไรดีครับผม
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงอย่าเพิ่งขึ้นเลยนะมึงอย่าเพิ่งขับมึงอย่า
เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นพี่
อย่าเพิ่งขับ อย่าเพิ่งขับ
คุณรีบขึ้นมาข้างบนเลย
เฮ้ยพี่อยากยิงเรือสักลำหนึ่งว่ะ
ยิงดิพี่
เดี๋ยวพี่ออกขึ้นไปที่
พี่ต้องจัดแล้ว
ขึ้นที่สูง
กลับร่างได้อุ้ยผลไม้ปีศาจผมโคตรรู้สึกอันนี้หล่อจริงหล่อกว่าอันเดิมอีก
กูอยากเปลี่ยน
นี่
จะปักไปยืนทับกันยิงตูม
บ้างอะ อยากเปลี่ยน
ไป อุกกาบาตลงอ๋อ
อ้าวหาย
อ๋อระยะระยะไม่ถึง
ใช่
อ๋อ
โอเคนอนเถอะนอนเถอะ
ป๋าผมมานอนเลย
อะไร
เฮ้ยแต่ผมเป็นคนผมบอกว่าเป็นผมเป็นคนที่ไม่มีวันตายเว้ย
ฮะ
พอใจแล้วกูพอใจแล้วกูพอ
ใช่สายพาราซีสายไม่
นอนนอน
ใช่แล้วก็บอกเลยว่าของผมเนี่ยผมพวกผมปรับไม่ให้ตีกันเองแล้วครับผมเพราะอย่าโดนกันเองตาย
ไม่ใช่สายพาราซีเมีย
นะครับต้องอัดเผื่อแบบโดนปั๊บตกน้ำอะไรเงี้ยมันต้องระวัง
อืม โอเค เดี๋ยววันนี้เราไปทำอะไรกันต่อครับพี่
เดี๋ยวนี้เราจะไปฆ่าเรือโจรแถวแถวรอบนี้ครับผม
เรือมันเยอะมากนะพี่ตอนแรกอะ
ใช่แต่อย่างแรกนะ พี่ว่าเราจะไปเรือยังไง
เออ
เออ
อ่า
เดี๋ยว
เอ้ยงั้นอย่างแรกเลยคือเราต้องขึ้น
ออกด้านนี้
เปรียบกับพี่เป็นแค่คนงาน
เออ ไปฝั่งนู้นก่อนอยู่ฝั่งนู้นก่อนไอ้ป๊อกเตรียมบินเลยกลัวตกมาก
ไปไปไป
โอเคผมขอขึ้นเรือผมผมนี่เป็นโอตัวอันตรายอันตรายมากโอเค
ขึ้นปรับ
ปรับแล้ว
ใจเย็นเนี่ยขึ้นแล้วเหรอ
เอา
มันขึ้นยังอ่ะ
ใจเย็นดิตก
นะ
เอามา
อ่ะ
ขับได้แล้วเนี่ยนะ
กดคลิกกดคลิกกดคลิกที่เรือเฮ้ยเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งเพิ่งเรือไปเองเรือไป
เอ้ยเอ้ย
เดี๋ยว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 
เอง
เดี๋ยวเรือเรือมันไหล
เรือไปเองเรือไปเอง
ปั๊บโอ
ขึ้นที
กดกดที่
เคขึ้นแล้ว
ละคนนะ
ฟ้า
กดคลิกกดคลิก
เอ้ยทำไม
เฮ้ยนิดอยู่ข้างบน
ทำไมเดินไม่ได้
ผม ผมกดแล้วผมจมอ่ะ
อ้าว
กดกดไมค์กดไมค์
มาแล้ว
ไม่กดชิปแล้วกดคลิกขวาด้วยเหรอ
กดชิป
นั่นแหละพี่กดแล้วอ้าวจม
เออ ไม่ถ้าชิปคลิกขวามันจะดิ่งลงไปด้วย
ทีพีนั้นทีพีขึ้นมา
ทีพีเลยทีพีเลย
อู้
ครับทับบักทับบัก
ยเกือบ
เสียงอะไรตั้งจอมวะ
ขึ้นยัง
เออ
ยิบทีพีหาใครอ่ะ
กดทีพีหาพี่ไง
ทีพีหาพี่รู้เป็นคนขับสิทีพีรีบคลิกอ่ะทีพีไปเลย
เนี่ยพี่ผมจะตายเนี่ย
อ้าวทีพีคลิกคลิกแล้วคลิกแล้วคลิกคลิกแล้ว
อ่ะมาแล้วเนี่ย
เออ
คลิกแล้วคลิกดิคลิกคลิกดิ
คลิกดิ
เฮ้ยพี่ผมบั๊กอ่ะตัวผมแม่งติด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 อยู่เนี่ย
คลิก อ้าวเร็วคลิกดิคลิกขวา
โอเคเดี๋ยวลงเรือก่อน
จอดเรือ
ฮะ
จอดเรือ
จอดเรือก่อนโอเค
ปุ๊บโอเคขึ้นมา
ดีขึ้นมา
เออ
เออ
ขึ้นได้ละโอ๊ย
โอเคใหม่แล้วทุกคนพร้อมนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยว
แป๊บนึงนะพี่
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
ไอพี่โบ๊ท
โอเค พร้อม
ผมไม่มีผมปีศาจผมก็บินได้ว่ะ
หืม
เดี๋ยวจะปีนขึ้นก่อน
แล้วผลมันค้างแน่เลย
ใช่
เหมือนเหมือนว่า skill มันไอเนี่ยไว้อ่ะ
อ้าวโบ๊ทไป
มา
โอเคครับ
ขึ้นนะพี่
ยังยัง
เอาขึ้น
อ้าวขึ้นที่ขวา
ถอยหลังก่อน
อ่าขึ้นโอเค
อ้าวขึ้นได้แล้วหนึ่ง
คลิก สอง
อ้าวขึ้นแล้วสอง
อ่าสอง อ่าป้องขึ้นสาม
สาม
โอเคข้างบนไป
ไหน ไปลุย
รอบนี้เราจะลุยเรืออะไรครับป้องวันนี้
เราก็
พี่มีของกิน
เราเอา
ขี่ไปดู
ปะ
เรือเดิมเลยพี่เอาหนักๆเลยในเมื่อได้ผลมาแล้ว
อ๋อ หาเรือหัวหน้าใช่ไหม
ใช
เออ่ โบ๊ททางขวานู่นโบ๊ทขวา
ไปไป
ขวาโอเคครับ
นั่นไง
ยูเทิร์นยูเทิร์นยูเทิร์น
เหมือนว่ามันเหมือนว่าตรงนี้มันเป็นตรงนี้มันเหมือนว่ามันเป็นทหารเรือกับโจรกำลังบวกกันอยู่อ่ะ
Turn left
เออ
กรุณาตรงไปค่ะ
ได้ค่ะ
Turn left
อีกสามร้อย
จี พี เอสอยู่ข้างบน
ร้อยเมตรเลี้ยวขวา
เมตร เลี้ยวซ้าย
ไปเร็ว
พอเถอะ
มึงเลยไปไหนโบ๊ทมึงเลยไปไหน
กูไม่สู้อ่ะ
เออเออ
เอาโบ๊ทเรือใหญ่เฮ้ย
อ๋อเอาเลยเอาเรือนั่นเรือนั่นเรือนั่นนี่หว่า
เออ
หูเยอะอ่ะ
โบ๊ทเลยทำไม
โอ้โหนี่มันนี่มันกองทัพเรือชัด
โอ้โหโอ้โห
ทุกคนบินได้ใช่ป่ะจะต่อแค่นี้นะ
เฮ้อ เฮ้อเฮ้อเฮ้อบินไม่ได้เฮ้อ
นัดนัดอยู่นี่แหละพี่นัดกูอยู่นี่แหละมึงอ่ะเพื่อน
อืมหืม
จอดใกล้มันอันตรายว่ะเพื่อนแมลงระเบิดสูงนะเว้ย
เออ
อืม
จอดตรงนี้พอพี่
โอเคพร้อมแล้วสามสองหนึ่งฮึบ โอเคทุกคนปลอดภัยครับผม
ปึ๊บ โอเค
โอเคเดี๋ยวเปิดทางให้ลงก่อนลงก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวผมช่วยพี่
เออ
ๆอันยัง
เฮ้ยเฮ้ยนิบนิบนิบอย่ายิงนิบนิบ
นิบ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 ผลมึง
ฮะพี่
นี่มึงอย่ายิงหมดดิเดี๋ยวโดนกระสุน
แรง นิบ นิบผลมึงแรงมากเลย
เดี๋ยวถ้ามันโดนไอ้นี่ขึ้นมาทำไงนิฟ
นิบอย่า
โอ้ยยิงทีทะลุไปถึงนู่นเลย
เอ้ยโจรสลัดเหรอวะ Come on man
เอาโบสเลย
เออเอ้ยของผมตีทีเดียวตายเลยเหรอพี่บอส
โหดว่าให้ให้เผาทิ้งเมาให้เผาเรือทิ้งเมา
ฟินิกซ์ เผาตรงกลางอ่ะโบสตรงกระจกอ่ะ
เราเราจะไม่เอาไอ้นี่เหรอ
ตรงกระจกอ่ะเยี่ยม ยังไม่เปิด
ไม่เก็บไม่ไม่ไปเก็บหีบเหรอ
ไป
นิบยังไม่เปิด
ป้องก็ต้องไปผู้พี่บินไม่ได้
โอ้ย
<laughs> ยืนก็ได้แต่ในเรือ
เหนื่อยเลยกู
โบสเอาตรงเออเอาตรงนั้นออก
เหมือนเป็นฟิตไง โอเคเผาแล้วป้องรีบนะก่อนที่เรือจะไหม้หมด
เอ่ม
โอ้โหลูก
ปั๊ม
โอ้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 
กูได้ผลนี้มาทำอะไรได้มั่งเนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
แป๊บนึงนะ
มายืนดูเขาใช่ไหม
เออเหมือนผมอะพี่
เฮ้ยรู้แล้ว รู้แล้วเราทำอะไรนี้
เอ้ยติดอะไรวะโอ้ยตกน้ำ
ปลาหมึกเหรอมึงปั๊บอ้าว
อย่าเพิ่งไปไหนอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงนะโอ้โอ้โอ้เกือบตาย
ทีป้อง ทำไมต้องทีพีมาหาโอเค ไปครับผม
เออโอเค นี่ไงมันออกมาแล้วเอ่อแต่ผมจะไปทางไหนดี
นั่นแหละ
เรายิงไปไม่ถึงนะฮะตัวตัวของตัวของผม
เดี๋ยวนะไอ้นี่อยู่ไหนวะ
ป้องนั่นไงเปิดกล่องแล้วนั่นน่ะ
ไปเปิดทางแล้วเปิดทางแล้ว
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เออข้างหน้านั่นนั่นนั่นโอ้ยที่
เผาให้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  เผาให้
โอ้ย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 
นิฟจะแล้วก็
อ๋ออ๋ออ๋อ
ตายดิ
ป้องใจเย็น
บ้องบ้องบ้องมันมาเยอะแล้วระวังน้อง
ตายตาย
ป้องใจเย็นป้อง
มันไม่โอ้ยไอตัวนี้โหดอยู่
บ้องระวังน้ำ
โหดโหด เกือบเกือบเกือบพี่ต้องยิงให้ผมพี่ต้องยิงให้ผมเดี๋ยวผมไปเก็บเองโอเคปะ
โอเคโอเคโอ้โห
ทำไมป้องไม่เป็นตัวป้องแล้วแบบลอยได้วะ
นั่นไงป้องป้องบินอ้อมป้องบินอ้อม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 เออตรงนั้นนะลงข้างล่างเข้ากล่องเลยลงล่างเข้ากล่องเลย
เออ เออนั่นแหละป้องลงไปเลยลงไปเลยลงไปเลย
ลงล่างเข้ากล่องเลยเข้ากล่องเลย
เออนั่นแหละเก็บเลยเก็บเลย
ไปเก็บเก็บป้องออกป้องป้อง
เก็บมาบอกกันมา
ออก
ป้อง
อุ้ยเกือบไปแล้ว
เออ
เก็บได้แค่หีบพี่แต่มีกุญแจอยู่
เอากุญแจด้วย
อ้าว
ฆ่าฆ่า
ยิงมันไม่ได้
พี่พี่โบต้องยิงตัวนั้นอ่ะยิงตัวน่ะเออนั่นแหละพี่โอ
มันก่อนครับฆ่ามันก่อน
ไม่
้ยใช้ได้เลย
เรียบร้อยไม่โดนไม่ตาย
เออเอ้ามีปืนนี่หว่า
เออมันก็ยิงแม่ง
ใช้ปืนเป็นประโยชน์สิ
เออ
เรียบร้อย
ครับ
เนี่ย
ไป
ชิบหายแล้วพี่โบ๊ท
เก็บเลยเรียบร้อยละ
บ้าบอก
อืมอย่าเพิ่งยิงนะอย่าเพิ่งยิงผมจะเอาของ
ปุ้ม
ยิงไปแล้ว
เรียบร้อย
ไปบอกเก็บ
อืม โอเค
<laughs>
หีบอันหนึ่งอุ้ยได้แล้วก็เอ่ออันนี้ดาบเอากระสุนไหม
เอาดิ
เอา
เอาให้หมดอ่ะ
มึงเดิน บ้องเรือไฟมันไหม้แล้ว
มันจะลามไปกล่องกันอ่ะ
ได้พี่
พี่นัท
อึ๊บเรียบร้อยแล้วครับผม
อ่ะ
เราทำอะไรดีอะพี่
เราทำอะไร
เรียบร้อยที่ไหนที่จอด
แล้วเราจะขึ้นเรือกันยังไงอ่ะ
โอเคทุกคนมาพร้อม
ไอยเดี๋ยวไม่พร้อม เออแล้วจะขึ้นเลยทียังไงวะ
เออเดี๋ยว
ต้องต้อง
เออขึ้นไงพี่
เอ่อ
รีบกดคลิกให้สัญญาณให้สัญญาณ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ ไม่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 มีวิธีแล้วมีวิธีแล้วมีวิธีแล้ว
อ๋อต่อไม้ข้างแล้วก็ทุบบล็อกออกเลยบล็อกหนึ่ง
ไงวะ อ๋อ
ได้ได้นี่มาพี่โบ๊ทผมได้ tier หนึ่งมาอันหนึ่งเอง
โอเคพอนะ
แป๊บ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 
พอนะ
เฮ้ยได้ tier สองมาด้วยพี่
เย้เจ๋งเจ๋ง
ไหนพี่ อ่ะป้องไหนวะ ป้องอ๋อ
นี่
พร้อมนะ
ลงมาลงมาลงมา
สามสองหนึ่ง
กดเลยพี่
อ่าไปเน็บ
อ่าเราขึ้น คลิกคลิก
อ่ะแป๊บนึงแป๊บนึงทำได้
ขวานำ
เอ้ยเพิ่งเร็ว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 
ทำได้
ไม่ขึ้นเรือดีกว่าผมขอบินเอา
อ่ะ
โอเค
แน่ขึ้นได้
เอา
ไปครับ
นี่ผมไม่ได้ใส่ชุดผมก็บินได้
แล้วอะ
เออ
ใส่ชุดดีกว่าจะได้ดูเฟี้ยวแห
เออใช่ไหม
เอ้ยทหารเรือรอว่ะมันรอว่ะมันรอว่ะ
ม โอเคครับ
เฮ้ยโบดดิพี่
รอโจรสลัดไม่ใช่ทหารเรือ บดไกลหน่อยเดี๋ยวจะบึ้ม
เอ่อเพื่อเพื่อมันจะมีไอ้นี่ลองดูไหมพี่
มาอยู่ใจเย็นเลยใจเย็นใจเย็นกำลังไปอยู่มันติดมันติดอะไรไม่รู้
เออเอ้าพี่เอ้าเอ้ย
ฮะ อะไรป้อง
ตกน้ำ
เอ้า
ทีพีวะ
พี่พีดิ
จีพีแล้วก่อนดิ
โอเคลุย
ผมผมอยากใช้ skill อะพี่ แต่เห็นบอกว่า skill มันแรงเกินไป
อืม
มึงยิงด้านบนอ่ะยิงด้านบนอ่ะนี่
อ๋อ ยิงด้านบนก่อน
ตรงประตูอ่ะตรงประตูอ่ะใส่ประตูข้างบนอ่ะมึงขึ้นมาข้างบนเลย
พี่โบ๊ทมือหายทำไงดีอะ
มันหายอยู่แล้วแหละ
มันหายอยู่แล้ว
เออใช้ skill อ่ะตอนนี้พี่ไม่กล้าใช้ skill ใหญ่เลยใช้ skill เบาๆ เผาเรือเล่น
นิบยิงดิ
อันนี้
ไม่คือมือผมมันหาย
ฮะพี่
บอกให้ยิงตรงประตูนั่นน่ะ
มันหายอยู่แล้วแล้วกดใช้ skill อ่ะ
อ๋อโอเคครับกูโดนโดนกูโดนกู
โอ้โห ดี พี่พังเลย
อะไรพัง
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมยิงพวกที่อยู่
นี่ไง
โอ้ยเรือเรือ
ขนแกะกระเด็นเลย
ด้านล่าง
เรือเราแค่สะเก็ดสะกิดนิดเดียวไม่เป็นไร
โอ้พี่มีราชามีจอมมีจอมโจรด้วย
ซ่อมได้อยู่
ยิงไว้พี่ยิงไว้
เฮ้ยผมยิงลูกกระสุนสโลว์ได้ด้วยเหรอ
ต้องโดนไฟไม่มีวันดับต้องโดนไฟไม่มีวันดับหลบไป ไฟไม่มีวันดับเอามาลงน้ำดับเลย
โอเคครับ
เออ พี่มันจะบุกเรือเราแล้ว
เอ้ยเรือเราไม่มีทาง
อ้าว
โอ้โบส
เอา เรือแตก
โบส
ไททานิกแน่เลยกู
เพลงนี่ขึ้นมาเลย
ซ้อมก่อน
ฮึบ อือ
ลุมลุมลุมอ๋อตีไม่ถึงด้วยอ๋อ
รู้แล้วเราต้องไม่คนแก่ไว้ทำไมไม่คนแก่ไว้ซ่อมเรือแหละ
<laughs> พี่นัทเข้าไปแล้วอ่ะ พี่นัทไม่กลัวตายเลยอะคิดดูดิ โอ้ย
อย่าเพิ่งยิงนะอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงมาผมตีอยู่
เผาเรือเผาเรือ
อ้าวตาย
เรียบร้อย
อ่ะพวกโดนอะไรอ่ะ
ต้องโดนโดนกระทืบ
โอ้มันแรงมาก
นัดกลับมานัด
แป๊บหนึ่งแป๊บแป๊บกูจะเอากล่อง
โอ้โหด้วยความหิวโหย
ป้องต้องกินป้องน้องต้องกินผลใหม่แล้วแหละพี่ว่า
ด้วยความหิวโหยที่มี
เมื่อกี้เมื่อกี้อ้าวเมื่อกี้ผมตายนะครับ
อึ๊บ โอเคกลับมาแล้ว
ใช่ป้องต้องเอาผลใหม่ไปเลยน้องผลใหม่ก็ได้
เฮ้ยมีกุญแจพอดีผมขอใช้ผลใหม่เลยนะ
เออเออ
ผลใหม่ของข้าคือ
ล็อกกุญแจมา
ผลอะไร
เออ ว่างเปล่า
อ่าไม่ได้
มันจะมีโอกาสสุ่มได้ผลไม่ได้ผลไง
พี่นัทเห็นกล่องว่าข้างล่างเนี้ย
ฮะ
พี่นัทเห็นเหรอ
เก็บมาแล้ว
ไม่เป็นไรครับ
กล่องล่างนะเอาเก็บไปแล้วเหรอ
เรามีกุญแจอยู่
เออ
พาปะเก็บเสร็จแล้วก็ย้ายมาซ่อมเรือก่อนไหมจะได้นอนด้วยโอ้โหใครทำเรือพังเนี่ยนิสัยไม่ดีเลย
ไม่เลือกทางขนาดนั้น
โอ้โหเห็นไฟแวบๆนะพี่
พี่เบสพี่เบสตั้งใจเลยเมื่อกี้
เออพี่ผมได้บาเนมาเนะบาเนมาเนะมา
<laughs>
ฮะ
เอาว่ะ
บาเนะบาเนะ
บานเดะ ผลอะไรวะ
กุญแจหายไปไหนหมดเนี่ยใครเอากุญแจไปไหนอะ
บาเนะบาเนะโนมิสปริงสปริงฮอปเปอร์สปริงเดดคอกเดดน็อกอ่ะฮะ
บานเน่เหรอ บานเน่ผลเดียวกับกู ขอผลเดียวผลเดียวกับเขานะจ๊ะตัวเอง
อ๋อ ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวผมเก็บผลปีศาจไว้ในนี้โอเคปะใครจะใช้ก็มาเอาไป
ผัวนั่นนั่นพี่ว่านั่นได้ใช้เดิมแหละ
ฮะ
เผื่อเผื่อไว้แบบพอตายอะไรอย่างงี้
ถ้าตายเออ
ใช่สร้างหีบเอาไว้อีกอันหนึ่งไหมเอาไว้เก็บผลปีศาจโดยเฉพาะ
เก็บไว้หลังเรือปะล่ะ
อืมดีดีดี
เออครับครับเลยครับนี่ครับเลยครับนี่ครับเลย
โอ้โห เรานี่
ได้ได้ได้
กำจัดเรือแบบไม่มีเยื่อใยนอนก่อนนะ
เอาเอาง่ายๆคือหลังจากที่รู้วิธีการได้ผลปีศาจแล้วเนี่ยเออยังไงก็ได้สร้างสร้างหีบก่อนดิสร้างหีบก่อนอันนึง
นอนก่อนนอนก่อนเออเออ
เนี่ยสร้างแล้วสร้างแล้ว
อยู่ไหนอะตั้งไว้ใกล้ๆนี่เลยโซนนี้เลยโซนนี้เลยจะเป็นโซนของพวกเอออุปกรณ์ทำ
อืม
ของ
อ่ะได้ละไหน
เรียบร้อย
นี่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 ช่องโหว่เนี่ย
โอ้ไหนวะ
เอ้ยถ้านอนตรงนี้ไม่ได้นะเว้ย
นี่ไงเนี่ยเออเออเดี๋ยวเอาผลปีศาจใส่ไว้
เนี่ยนะ มันได้แค่กล่องเดียวนะ
โอเค เออไม่เป็นไร
นอนก่อนไหม
อ่ะนอน
เออ นอน
นอนแล้วครับ
เออเออนอน
ตอนนี้ไม่มีผลปีศาจก็แต่มันก็น่าจะโอเคขึ้นอ่ะ <laughs> ก็โอเคว่ะ
นะ
โอเค
อยู่อยู่ง่ายขึ้น
เออน่าจะง่ายขึ้นโอเคเราไปบุกเรืออื่นก่อนไหม
เดี๋ยวก่อนจะบุกเรือ
นะครับ
อยู่
เรามาสร้างไอ้นี่ก่อน สร้างทางขึ้นเรือ
ไม่ไหวละ
ซ่อมเรือก่อนไหม
อยาก
กำเรือเรือพังหนูอ่ะ
อยากเหลือเกิน
ใครมันยิงพี่เนี่ยพี่ไม่ไม่น่าสร้างได้ที่เราเสียงว่าเราต่อสะพานกันหรอไหม
หือ
ต่อสะพานไปนะน่าจะโอเคกว่า
เออเออ
เรือพัง
ยิงเรือพังเลยเรือข้างหน้า
ไม่ไหวละไม่ไหวเหมือนกันว่ะไม่ไหวเหมือนกันว่ะไม่ไหวเหมือนกันว่ะโอ้
โอ้โอ้
มึงยิง
โดน
จะโชว์
มึงยิง
สะเก็ด
ยิงหายไม่ว่านะเว้ยมึงยิงกล่องหายด้วย
อยากจะโชว์ เฮ้ยในห้องนั้นมีคนเหลือว่ะ
ยิงทะลุแม่ง
มีแอบมีแอบเผาเรือทิ้งครับผม
มึงยิงกล่องหายไปด้วยนะนะ
ไม่เป็นไรพี่ยิงยิงไปเถอะ
อ้าว
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวกล่องเข้าไปหาใหม่ก็ได้
โหไอคนมีผลไม้ดี
นี่ยิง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 อ๋อ
ไอ้นี่มึงไปยิงเรือไหนอะ
โอ้โห เรือเรือหน้านี่อะพี่
โอ้โหนี่ใจร้ายว่ะ
เดี๋ยวพี่จะยิงไปเรือนู้นเลยเหรอ
ไปเถอะไปเถอะไปทำต่อเร็วเดี๋ยวเสียเวลาครับ
เอาผมมา เราต้องเก็บเราต้องเก็บผลเราคุณพร้อมแล้วต่อต่อบล็อกก่อน
เก็บก่อน เดี๋ยวจะต่อบล็อกเหมือนเดิม
เออเดี๋ยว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 
ใครที่ผลปีศาจแล้วใครที่ไม่มีอ่ะ
นะ พี่ไอไอป้อง
ผมผมไม่มี
ป้องมันมีอะพี่เหลือผมกับพี่นัทอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังกำลังถอยอยู่เดี๋ยว
ต่อบล็อกอยู่ ไปต่อบล็อกต่อบล็อก
โอ้มีผมปีศาจแล้วเหนื่อยเลยกู
เฮ้ยจะป่าโดดโดดโดด
อ่าไปบอส
บางทีผล
ไปพี่
บางทีผลดีมันมันรู้สึกเสียดายเราต้องอันนี้ไง
ขึ้นยังอ่าไปเลยรีบ
อ่า
แล้วครับ
ขึ้นไป
มาแล้ว
อ่ะพี่นัทขึ้นก่อนเลย
อ่าโอเค
โอเค
ขึ้นท้ายก็บอกดวงจะร้ายเลยเวลาขึ้นคนท้ายอ่ะ
โอเคไป
โอเค เรียบร้อยครบแล้วพี่ต่อไปลุย
ไปปล้นเรือพี่ว่าปล้นเรือเรือเนี่ยเรือจนว่ามีดวงได้เยอะกว่าเยอะเลยเฮ้ยเฮ้ยเรือโจรสลัดลำใหญ่แล้วตรงนั้นอะลำโคตรใหญ่เลยดูใช่ไหม
ไหนวะ
มันมันไม่มีไอเนี่ยพี่ไม่มีเหล็กอะ
เท่าเดิม ลำเดิมบอส
ผมว่ามันเป็นเรือลำเดิมเราลองไปหาเรือดำๆอ่ะน่าจะมีของ
ไม่ข้างหน้านั่นก็เรือ
อันอันนี้ก็ลำ
แต่ส่วนมากแต่ส่วนมากผลไม้ปีศาจอยู่กับมันจะอยู่กับโจรสลัดนะเอ้ยมันอยู่มันจะอยู่กับพวกตำรวจนะ
แต่เป็นเรือเล็ก เออ
เออแต่
อ่านั่นไง
เฮ้ยหอยว่ะ
เมื่อกี้ผมเจอ
พี่อยากลองแบบพี่อยากลองแบบ
เจอเจอทั้ง tier หนึ่ง tier สองเลยนะพี่
ไอ้ที่คนน้องเขาบอกว่าเอาเหล็กเอาเหล็กใส่หอยอ่ะ
นี่ไงลองมาแล้วเออ
เออ
แล้วว่างๆแล้วก็ถามให้หน่อยบอสอ่ะเนี่ยถามถามน้องๆให้หน่อย
เออเออเออเด้ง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 
อีอันเนี้ยทำอะไรได้เนี่ย บอสไปไหนขึ้นมาก่อน
ฮะ
พี่ผมติดอ่ะ เป็นเหมือน
ไอ้ป้องใช่ไหม
นั่นแหละป้องใช่พี่ ฝากทุบหน่อย
ที พี ที พี เลย ที พี ไม่ต้องทุบ
อ่า พี่โบ๊ทอยู่ไหนอ่ะเดี๋ยวผมทีพีหาพี่นะ
ทีพีหาเราก็ได้ตอนนี้เราอยู่เกาะแล้ว
เนี่ยบอสถามน้องก็ดิอ่ะ
แป๊บนึง
ไอ้รู้อันนี้ไม่รู้คืออะไรป้องแต่พี่
ก็เนี่ย ไม่ก็ได้มาจากก็ได้มาจากหอยเนี่ย
ใช่เหรอไหน
เออเนี่ย
ก็ถามอยู่พักที่แล้วอ่ะว่าจะทำอะไร
เฮ้ย ลืม
พลอยทำอะไรได้นะลืม
โอ้กูตกน้ำกูตกน้ำ โอเคไปโจรสลัดไม้กัน
มาแล้วอ่ะ อยู่เกาะละ
วืบกระโดด
ยิงโอ้ยพี่โดนสะเก็ดระเบิด
พี่โบ๊ทโดนผม
อาบดกล่องหายไม่ต้องแล้ว
เฮ้ย
พี่ยิงทีโหเกือบตายพี่นัทมีอาหารปะ
เฮ้ยแรงมันแรงขนาดนั้นเลยเหรอแบบมึงอยู่กันไกลมากเลยนะเว้ย
แรงพี่โดนสะเก็ดระเบิดอะ
เฮ้ยลำนู้นเห็นมึงไหมสี่ลำติดกัน
เอ้ยลังใหญ่ลำใหญ่ด้วย
หูลำใหญ่ด้วยป้อง
โอ้ ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
พี่ผมจะไปยังไง
หนึ่งคืออยู่ไกลคลิกเรือได้
อุ๊บบอส
อ้าวนานเรียบร้อยหนึ่งคน
บอทีอาร์ทีพีเราอะไร
พิมพ์ ที พีเลยเร็ว
ที่ที่ที่ผ่านนี่เร็วเร็ว ไปเร็วเร็วหูเรือลำใหญ่อยากอยากได้อยากได้ลำโคตรใหญ่สามลำติดต่อกันเลย
กดถึงวะ
ฮึบ
ๆเร็วรีบๆไปฆ่ามันอยากเซียนแย่แล้ว
เรียบร้อย
โอเค
อยากได้ลูกใหม่อ่ะอยากได้แต่แก้บอลไว้แบบไหน
ไปเร็ว
ได้แล้วพี่ได้ละผมอยู่ข้างบน
โอ้โหอยากจะปล้นเรือต่อเรือจังเลย
อืม พี่อยากได้เลือดอะตอนเนี้ย
ไม่พี่เราเราฟาร์มผลไม้ปีศาจก่อนดีกว่า
ใครมีอาหารบ้าง
เอาให้เป็นลงมาแล้ววะ ไอเรือติดแล้ววะโอเคโอเค
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
เออ
ใจเย็นดิเรือมันขับยาก
เนี่ย
เรือเรือมันยาว
โชเฟอร์ไปตรงนู้นอ่ะ
ยอดนักขับเรือ
ไป โอ้โหเยอะว่ะ
ใครอยากรู้ว่าพี่โบ๊ทคือใครนะผมบอกได้เลยพี่โบ๊ทก็คือ
กัปตันวอตตี้ กัปตันลูฟี่
คนที่ขับเรือไททานิกแล้วไปตำ <laughs> ภูเขาน้ำแข็ง
อ๋อ
อุ้ยเรือสองชั้นว่ะพี่โบ๊ท
ใช่สามลำโอ้โหมันส่วนอยู่
เฮ้ยเฮ้ย
อู้
อ้าว
โอ้
เฮ้ยพี่ล่วง
ย
อ๋อเกือบเกือบ้
อุ ย
โอ้ยโอ้ย
บุ๊กบุ๊กบุ๊ก
ลุยดิครับผมรออะไร
โอ้ย
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยว
ใจเด็ดเดียวโอ้กระเจียวแหลมเปียวไปเลยระเบิดหนึ่งก้อนอ้าวไม่โดนด้วย
อ้าว กดผิดทาง
พูดซะเท่
ไหนวะ
พี่ลงไงอ่ะเลือดผมเหลือหนึ่งอ่ะ
ดิฟกินกินอาหารให้ตัวเองด้วยดี
นิฟมึงกระโดดลงใช่ปะแล้วก็ใช้แล้วก็ใช้กระโดดเบาๆลงอ่ะก่อนถึงพื้น
ก็ไม่มีอาหารแล้วอะ ไม่ละพี่ผมผมตัดไม้แล้วก็ไอ้นี่ลงมาละ
เฮ้ยไม่
เฮ้ยนัดนัดมึงบินไปก่อนเลยนัดบินไปก่อนเลย
บินเลยก็ได้แต่กระโดด
ผมถึงแล้วพี่ผมถึงแล้วอย่าเพิ่งยิงนะอ้าวนั่นไงกูพูดทำไม่ทันขาดคำยิงแล้ว
ไป
มีใครมีอาหารไหมอ่ะ
เอาลำไหนก่อนเนี่ยโอ้ยพี่โบ๊ทเฉียดหน้ากูไปนิดเดียวไอ้ลูก
ไม่โดนยิงคนละอัน
มีอาหารไหมอ่ะพี่นัท
ฮะ
มีอาหารไหมอ่ะ
เออมีไหมมีอยู่เนี่ยเอาไป
พี่มีอยู่แค่ป้องมีเยอะไหมอ่ะพี่มีสองอันเอง
ข้างล่างเนี่ย
ผมมีมันมีสิบเก้าอันมาเอาเลย
โอ้โหพี่
มันจะไปเอายังไงล่ะป้องป้องต้องเอาไปให้มัน
โอ้โหเหนื่อยกูอีกนี้เว้ย
นิบเร็ว
เออเออเออเสียวเสียวเสียว
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอตีตีนี่ก่อนขอตีนี่ก่อนแป๊บนึง
เออได้แล้ว เสียว
เบิกเนตร
เฮ้ยโบ๊ทอย่ายิงด้านหน้าเรือเยอะด้านหน้าเรือมี
ไม่เผาแค่กล่องเผาแค่กล่องนะ
ได้เล่นนี้ได
นั่นไงพี่เห็นป่ะนั่นน่ะกล่อง
้ มาแล
เฮ้ยกู้ไปยังไงวะเนี่ย
วสู้ได้สู้ในน้ำไม่ได้ใช่ไหมล่ะอ้าวหายหาย
ไปไงดีวะเนี่ย
มาเซ มาเซ
กูว่านะถ้าผลถ้าอยากใช้ผลนี้นะ
ปึ๊บ
กูค่อยใช้กูยอมตายเลยสุบ
โอ้โหโดนลง
มัน ลำบากมันลำบาก
พี่นัทมันมีเอ่อมันมีผลผมอยู่นะผมเอาผลพี่เก็บไว้ให้
เออ
มันลำบากแล้วเนาะบางทีเนาะ
เออ
อุ้ยอุ้ยเกือบตาย
เอ้ยกูลืมไปทีพีโบ๊ทจัดเกือบ
ยิงยิง
นัดใจเย็นนัด
โอ้ยเกือบ
โอเคเตรียมดาบก่อนนะฮะเราจะไปเอากล่อง
อ่า
จากเรือนี้เราต้องรีบเราต้องรีบ
ง้างครับ
เคลียร์เคลียร์
ง้าง
ตูม
เร็วนัดเร็ว
ง้าง
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
นัดเดี๋ยวเคลียร์เรือให้ต่อเพื่อนเดี๋ยวเปิดทางเรือให้
ง้างอ้าวกระสุนหมด
ได้กุญแจมาด้วยเฟี้ยวฟ้าวธนู
เฮ้ยผมยิงธงมันแตกได้อย่างเดียวพี่
ไหนลำไหนบอสว่ามา
ผมยิงอย่างโคตรน่ารักอะ
ลำนี้นะอ่ะยิงก้อนใหญ่มาทีดินิฟยิงก้อนใหญ่มันนิดนึงได้ไหม
โอ้ยใครยิงไฟใส่กู
อย่าพี่ผมยิงรัวผมยิงรัวผมยิงรัวถอยก่อน
ใครยิงไฟวะ
เอ้ยอย่าอย่ามันอย่ายิงจากข้างหน้าอย่ายิงจากข้างหน้ากูบอกว่าอย่ายิงจากข้างหน้า
โอ้ยนิ่ม นิ่มอย่ายิงทีหลังอ่ะ
กูบอกแล้ว
ก็พี่นัทบอก
นัดนัดนัด
เมื่อกี้ใครยิงไฟอ่ะ
ให้ลองยิงอยู่
ป้องลงน้ำดิ
โอ้โห โอ้ บอสเปิดกล่องยังเปิดแล้วใช่ไหม
เปิดเอาเลยป้องเร็วเร็วนี่เราเร็วนัดเดี๋ยวจะยิงกันใหญ่ให้
เฮ้ยเดี๋ยวผมยิงยิงไอ้นี่ดีกว่าทหารเรือ
ยิงคนยิงคนทิ้งยิงคนทิ้งยิงคนทิ้ง เออเออ
เออนี่ผมมีประโยชน์ละโอ้โคตรโคตรรู้สึกดี
อึ๊บ ไปแล้วกูไปแล้ว
ออกออกมาพี่เดี๋ยวผมจะยิงเรือนั้นทิ้งอะ
ไปลำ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 ต่อไปลำต่อไปตัวแรกอีกลำหนึ่งนัด
เออลำหน้า ลำไหน
ทำลายทำลายนี่ยังไงอ่ะไอ้บล็อกอ่ะไอ้บล็อก
มึงยิงนำไป
spawn อ่ะ
บอสปอนใช้ pickaxe ทุบ
อ๋อพี่แอ๊กเหรอ
นัดนัดตัวแรกอีกลำหนึ่งนัด
ลำไหนวะ
โอเค
ลำติดติดรหัสเรือ
อ๋อลำนี้เหรอ
แล้วนี่ผมขอเคลียร์ได้ไหมพี่
เออเลย
เออเอาดิ อุ้ยโอเคบอส thank you
โอเคเคลียร์เรียบร้อยแล้วพี่ทางให้หมดละ
โอ้โหพวกเรานี่สุดยอดว่ะโคตรโจรสลัดนิดหลบ
โอ้
ผมผมทำลาย
ได้พี่
นิดหลบ
spawn ทิ้งแล้วเดี๋ยวผมขอขอข้ามไม่กี่ตัว
อ่ะลบลบลบ ยิงยิงยิงอ๋อปัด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 
เยส นี่ว่า ได้ฆ่าคนที่โคตรแบบเวลาที่แบบสุดยอดแล้ว
โคตรฟิน
หมดทุกลำ
อุ้ยอุ้ยเกือบตายอุ้ยมันมาด้านหลัง
อืม
เรา
อ่ะ
อืม
มันเราป้อง
เรือลำนั้นใช่พี่
อืม
ไอ้เราป้องเราเราป้องป้องเราขอเคลียร์เองเราเผาเรือเล่น
นิบนิบนิบยิงนี่นิบนิบ
อ่ะพี่
ยิงเข้าไปเลยน่ะ
ชาร์จอยู่ชาร์จอยู่พี่ชาร์จอยู่
เร็วเร็วยิงเข้าไปเลยน่ะ
อ้าตายไอ้บ้าเอ้ย
ครับมึงนะ
ลำไหนนัดลำไหน
เนี่ยลำที่มีคนออกมาเนี่ยเดินหน้าฝั่งเนี้ยตรงไอ้นี้ปะ
เรือเรือหน้ารอพี่ เรือเรือ
เอาให้หายไปหมดเลย
โอ้โหสาดสาด
เอาให้หายไปหมดไม่หมดนิบไม่หมดนิบ
อืม ไม่หมดว่ะพี่
เอ๊ะเมื่อกี้ผมมาทางไหนวะพี่เอ้ยอยู่เรือลำไหนวะ
รอลูกใหญ่ของพี่เอา นัดรอลูกใหญ่ของกูเพื่อน
เออ
ลำนู้นปะผมอยู่ลำนู้นปะพี่โบ๊ท
เร็ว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  นู่นน่ะลำข้างนู้นเลย
เออ
นี่ใช่ปะนี่ใช่ปะ
ไม่ใช่ลำนี้ไม่ใช่ทางนู้น
โอ้โห
ฝั่งไหนวะ
ฝั่งที่กู
ไม่ถึง
มาแล้วลำใหญ่แล้วพร้อมลูกบอลเกนกี
หันไปนี่
ไม่ถึง
ไม่ถึงว่ะพี่
มึงยิง
<laughs> อย่างเท่
โคตรหา
ช้าตั้งร้อยห้าสิบวิแน่แม่งเลย
อ่าเละหมดแล้วอ่ะเหลือข้างในอ่ะข้างในไม่
เออเดี๋ยวข้างในใช่ไหม
ยิงไม่ถึงอ่ะ
เอาป้องจม
ไปแล้วพี่ผมกำลังไปจะไปเอาเรือลำนั้นให้เสร็จ
อยู่ด้วยทางครับป้อง
เออไม่มีของแล้วไอ้ที่หมด
ดีเอ้ยโดนกล่อง
กองไทยเหรอ
กองหายปะ
ดูก่อน
เดี๋ยวผมเคลียร์หลังเรือให้หลังเรือกับหน้าเรือไหนวะ
เอ่อกล่องไม่หาย
หูเดี๋ยวเดี๋ยว
โด
เดี๋ยวแป๊บนึง
โด
อื
เคลียร์มอนนี่ใครได้เคลียร์มอนทีดินิฟ
ม
ได้แล้วได้แล้วไปเลย
อืม
อ้าว
ยิงเลย
ไปกันหมด
ยิงดิเคลียร์รออะไรล่ะ
ยิงเลย
รีบลุย
นี่
นี่ไม่โจมตีไกลได้โคตรอยากไล่เลยเว้ยเลย
โอ้
นิฟนิฟ
แม่งเสียวโดนกู
ครับพี่
หันทางกูกันก่อนมึงอย่าเพิ่งไปช่วยไอ้ป้องเดี๋ยว
ชิบหาย
อ้าว
ยิงเลยครับยิงเลย
ใจเย็นดิพี่มันมีชาร์จอ่ะเออต้องเข้าใจนี่ยิงให้ละ
เออเอาให้หมด
เออ มันไม่หมดอะดิพี่มันไกลเกินอ่ะ
กูเป็นไฟแล้วให้กูสู้ด้วยน้ำพระเจ้า
เออเมื่อกี้ก็ลืมเก็บกระสุนมา
ไม่ถึงหรอกพี่
เสียดายว่ะ
ครับกุญแจได้กันเยอะไหมอ่ะถ้าพูดถึงอ่ะ
โอเคไปแล้ว พอ
ไม่ถึงหรอกพี่โบ๊ท
ใช่ไม่ถึงแล้วอ่ะ
พอไป
พอเถอะพี่เราไปบุกเรือลำอื่นต่อเลย
บายบาย
เซตก่อนเซตก่อนใจเย็นพี่
ผมว่าเราใส่ stealth ขโมยของก็น่าจะได้นะแต่พี่ต้องเปิดทางให้ถูกว่า
เซตให้ผมคนเดียวเนี่ย
หีบอยู่ตรงไหน
พี่นัท ผมต้องเซตป่ะพี่
ฮะ
ได้หีบกันมาเปล่า
เหลือผมคนเดียวละ
ลองเซตเลย
ได้หีบมาปะ
เซตทางไงพี่
โอ้โอได้ผลแล้วจ้า
เฮ้ย
โอ้ยได้หีบเต็มเลยพี่ผมได้หีบสีทองมาว่ะ
เดี๋ยว
tier สาม
เย็ด
เทียสาม
อันนี้อันนี้ที่สาที่สาเก็บไว้ให้ป้องอันนี้อ่าเอาเก็บไว้จริงๆอยากให้เปิดกล่องแบบเป็น
เฮ้ยอย่าสั่งว่ะ
part เปิดกล่องบ้างอะไรเงี้ยแบบไม่อยากให้ได้แล้วเปิดเลยอ่ะ
ไม่ขอ
มันจะดูแบบ
เก็บไว้งั้น tier สามนี้คือเป็นของผมนะ
อืม ใช่ใช่ โอเคทุกคนพร้อมนะ
แป๊บนึงพี่เหลือผมเนี่ยแหละผมมีปัญหาคนเดียวเนี่ยตอนเนี้ย
พร้อมพี่ผมพร้อมเสมอ
ตอนนี้ผมไม่มีปัญหา
มีผลไม้ปิด
โอ้โ
คนเดียว
นิฟบล็อกเดียวก็จบแล้วนิฟ
อบอส บอส
ใช่พี่
ผลนี้หรือเปล่าอาจจะเป็นผลที่มึงชอบ
ฮะ ไหนวะ
ผลของรอผลผ่าตัด
เฮ้ย เพื่อน
ขอเถอะ
พี่มาเพื่อนขึ้นมาทันทีเพื่อน
<laughs>
ขอ
ไอเอาไม้ตูเถอะ
อย่ามาบอส
ขอทันที
บอสอย่า
เพื่อนเร็ว ดูเร็ว นะกูมีกูยังให้มึงเลยแค่นี้มึงโอเคไหม
เฮ้ยบอสยังมีอยู่ไง
มึงมองทำมึงเห็นมึงเห็นไหมกูคือใคร
บอสยังมีเอสอยู่ไง
นัดมึงเห็นว่าเปลวเพลิงไม่มีวันดับ
เนฟ
อ่ะ
นัด
กูแดก
เอามา
ว่าไง
กูแดกแล้วกูฆ่ามึงเลยนะ
พี่โบ๊ท
เอามาเร็วอยากได้คนนี้
เนฟเห็นนี่ไหม
เห็นเห็น
ฮานามิ
นัด
ใช่เหรอ
ฮานาฮานามันเขียนอย่างเงี้ย
แม่งเห็นอีก แม่งเห็นอีก
อ๋อผลฮานาฮานา
นัดมึงเห็นไหมกูใช้ skill เปลวเพลิงใส่มึงแล้วเพื่อน
แกเคยได้ปะแกเคยได้นี่ไหม
เออเดี๋ยวให้ยังไม่ได้กิน
ยังไม่เคยได้เลย
เดี๋ยวยังไม่กินดีกว่า
ได้แต่ไอโต้อะแต่ตอนเนี้ย
อ้าว
ฮะ
พี่โบ๊ทผมรออยู่ตรงเนี้ยพี่เมื่อไหร่จะขึ้นเรือกันสักที
พี่จะฆ่าแล้วอยู่เนี่ยพี่จะฆ่าอันเดียวเนี่ย
เออ พอเถอะรีบๆไปนอน
ก็บอกว่าเดี๋ยวให้
นะเอา
กันก่อนไหมเนฟ
เดี๋ยวให้เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเซ็ตเซ็ตกลับก่อนถ้างั้นอะ
เอามาเลยเอามาเลยเอาเลย
เนฟกูต่อให้ไหมมึงอยู่เฉย
เนี่ยได้ละได้ละได้ละ
แล้วนัดเดี๋ยวให้กุญแจเพิ่มนัดเอามาเลย
ฮะ
ไป
นัดเปิดเล่นอีกแล้วไอ้นัดเปิดเล่นอีกแล้ว นัดจะเปิดกล่องเล่นดิ
ๆพี่โบ๊ทนอนก่อนมา
กูอยากได้ผลมาใช้มั่ง
นอนนอนนอน
พี่นัทอย่าเพิ่งเปิดเล่นนี่ค่อยเปิด
เอามา
อ่ะงั้นกูแดกแม่งเลย
นัดเอามาเร็ว
<laughs> กินไปแล้ว
เอามาเดี๋ยวกูให้ทอง
เอาไป
นอนก่อนนอนก่อน
อ่านัดเอาจะเอาทองไปเพื่อน
เออ
ไหนอุ้ยมีกล่องเกียร์สาม
เย้ได้แล้วผลนี้เย้ดอน
มันคือผลอะไรอ่ะพี่
ฮะผลของรอเป็นผลผ่าตัด
นอนเร็วนอนเร็ว
กินปั๊บโอ้โหนัดกูไม่อยากได้
ไป
skill นี้เลยว่ะ
<laughs>
นอน
นะครับเราไม่สามารถกินผลปีศาจได้สองอันนะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับต้องตายก่อน
ใช่
ไป ไปบูธ
ไมบูท
หายยัง
มาครับผมพอพร้อมหายแล้วพร้อมบวกครับไป
หายยัง
แล้วนึงกูเปิดกล่องหนึ่งได้
โอเค
ไป
ไหมกูอยากได้ผล
เอ่อ
พี่
พี่บัวครับ
ครับ
เมื่อกี้ผมเปิดกล่องมาอันหนึ่งเฮ้ย
พี่
มีคนบุกเรือเรา
หลังๆมีเพื่อนมาไม่ใช่
เฮ้ยใหญ่ใหญ่พี่ผมผมพี่ผมผมที่ใหญ่ใหญ่ข้าอยู่เพื่อนสวัสดีเพื่อน
อ่าอ่าอ่า
สวัสดีเพื่อนไฟไม่มีวันดับ
เอออ่าอ่าอ่า
อักคี
ให้มันเดินไปให้มันเดินไป
เออเดินไป
สะดุ้งสะดุ้งสะดุ้งโอ้ยโคตรทรมานเลย
ไฟแล้วไฟแล้วไม่เป็นดับเลยนะ
ให้มันทรมาน
เดินเดินอ่ะเดินเดิน
กว่ามันจะตาย
ดูแบบทหารแล้วดูโทรกรรม
<laughs> แล้วเราก็เดินมองมันอย่างเงี้ย อ่าเดินวนทำไมเดินวนทำไมอ่าตาย
เออ ไปทางอื่นหน่อย
พอพอเลยเนี่ยเนี่ย
<laughs>
นี่บางทีมันก็ขึ้นไป
มันแรงเกินไป
นี่
เอ้ยนี่ตูดเรือตูดเรือตูดเรือ
ไม่ต้องเลยนิฟอยู่เฉยอย่าพี่ยิงเองนิฟมึงรอเก็บเรือเถอะพี่ว่า
มันแรงเกินไปว่ะพี่
โอ้โห
แม่งเอาหมดเลยอะ
ทหารมาแล้ว
ไม่เว้ยของอันนี้มันเอาหมดมันไม่ว่านะเว้ย มันไม่ใช่ระเบิดที่แบบว่าทิ้งระเบิดเสร็จปุ๊บมันจะมีทิ้งของที่อยู่ข้างล่างในน้ำ
เออ
มันหายไปเลย
มันหายไป
เดี๋ยว
มา
ด้วยเลย
เดี๋ยวผมผมขอดูลาดเราอ่ะนะว่ากล่องเก็บไว้ไหน
หมด ข้างหน้าข้างหน้าบ้องเรือนี้เรือนี้ข้างหน้า
โอเค
โอ้พี่ช่วงนี้ง่วงว่ะพี่ <laughs> ไม่มีอะไรทำเลย
ทำไม
เออ
ทำไมพวกเราไปไหนไม่ได้แล้วอยู่แต่เรือวะ
เหมือนเราค่อยๆค่อยๆคอยยิงอะพี่
เออป้องเขาเลยป้องเขาเลย
เอ่อ
พี่โบ๊ทยังดีอะ
เข้าเลยเหรอ
เขาเลยป้อง
พี่ยังยิงได้เรื่อยๆผมยังยิงปิดท้ายได้
พี่เรื่อยๆล่ะ พี่ยิงมันมันออกทีละสองบล็อกกับบล็อกอันนี้มึงเรียบทั้งเรือ ถ้าเข้าใจว่าผลผลของมึงอ่ะนี้ผลของเองอ่ะเป็นผล
แล้ว
มันเป็นผลทำลายล้างอ่ะเออ
ที่โหดเว้ย เออ
ใช่
ออกแนวผลทำลายล้างเลย
เฮ้ยพี่แต่ตอนเนี้ยเรือไหม้หมดละ
มองเรือหอกมาป้อง
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นเห็นเห็นอุ้ยอุ้ยพี่ไฟไหม้ว่ะผมเก็บกล่องไม่ได้
รีบเก็บเก็บมาเก็บทัน
กล่องหายยัง
น้ำไม่ช่วยเรานะ
โอ้ยยังยัง ผมเข้าไปไม่ได้เลยไฟไฟเต็มเลย
ไอ้นี้ครึ่งยำเลยนัด
มันก็ทุบไฟ
พี่นะครับต้องไปทางนู้นต้องไปทางนู้นอ้อมอ้อมอ้อม
มันก็ทุบไฟเด็ นี่ไงทุบไฟออกไง
เรือไฟไหม้กูเผาเรื่อยๆ
พี่โบ๊ทก็เผาอยู่นั่นอะ
เออ เดี๋ยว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 ผมเข้าไปเอาไอ้นี่เดี๋ยวเข้าไปทุบสปอนอ่ะโดน อ่ะล้มอ่ะอะไรของกูเนี่ย
เฮ้ยนั่นไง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 กล่องอยู่นั่นกล่องอยู่นั่น เก็บยัง
ต้องเร็วเก็บกล่องเร็ว
เก็บไม่ได้พี่เลือดเหลืออันเดียวพี่เก็บเลย
ปึ๊บ
พี่นัทเก็บแล้วพี่
เจียน
พอทำลายล้าง
ผมตีให้ผมตีให้
อ้าวทำไร
เอาถอย
โอเค โอ้ยหน้ากู
โอเคมานอนเถอะวะเพื่อการเรือต่อไปโอ้โห
อ่ะ โหโคตรมัน
คนมัน
นี่มันวันแห่งวัน
เฮ้ยมันมัน
เรือ
นี่มันวันทำอะไร
ต้องมีคนปล้นเรือจริงๆอ่ะ
ต้องมีหน่วยปล้นเรือผมว่า
เอ้ยแปดกล่องแล้วเอาไง
ทำไม
เดี๋ยวค่อยเปิดค่อยเปิดพัดหน้า
อ๋อโอเค
เออเปิด part หน้า part นี้วันลุยกัน
โอเคนอนก่อน อ่า
อ่ะนอนนอน
ให้น้องๆติดตามต่อไป
อ่าป้องกล่าวจบคลิปเลย
ผมขอนอนก่อนดีฝ่า
โอ
นอนก่อน
้ ก่อนจบคลิปเลย
แป๊บนึงแป๊บนึงกำลังจะถึงที่หมาย Next station boat
ไม่ใช่ แล้ว
Please stand change to บี
<laughs>
อาร์ที
<laughs> เอาใครยังไม่นอนเนี่ยเฮ้ย
กำลังมานี่ไง
เออ นี่ไงกำลังเดินมาเห็นแล้วแบบ
โอเค หลับยังอ่ะ
หลับแล้ว
อ่า
อ่า
โอเคสำหรับ
อ่า
part นี้ก็
ครับ
โหเราได้กล่องกันมาเยอะมากเดี๋ยวผมขอเอากล่องของผมไป
แป๊บนึง
ไหนดูหน่อย
วางด้วย อ่าหนึ่งกล่อง
อ่า
สองกล่องตอนนี้มีกล่องหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบมีกล่องทองที่ผมเก็บไว้ได้อันหนึ่งครับผม
สิบแล้ว
เออ
นอ
โอ
ไว้เปิด part
โบ๊ท
เคสำหรับ part นี้ก็เอ่อเอาไว้เปิด
หน้า part หน้าป้องเปิดมาปั๊บ
part หน้า
กล่องทองมันอันเปล่าเรียบร้อ
โอ้โห
โบ๊ท
ผมนี่น้ำตาไหลเลย
ย
โบ๊ท
ฮะ
อันนี้กล่องทองอันนึงที่อยู่ในคลัง
อ่า
โอ้โอ
ใช่พี่ เฮ้ยอยู่ในมือพี่ไนท์หนึ่ง
โอ้มีล็อกโอ้โหมีล็อกมีล็อกไว้ในมือ
อ๋อแย่แย่แย่ขนาดผมเก็บได้ผมยังเอามาไว้เลย
มีล็อกไอ้ ไอ้แย่ไอ้แย่ ไอ้แย่
มึงอย่าลืมกูไม่มีผลตอนนี้
โอเค
เฮ้ยพี่นัทถ้างั้น
โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมไปกดไลค์ช่องพี่โบ Steepfamily ช่องพี่นัท AfterShock แล้วก็น้องนิฟเลมอนิกด้วยนะครับผมบ๊ายบาย
ดีนะมันจะไม่ใช่
ครับผม
จ้า
AfterShock
นอโคตรเท่
โอเคบาย